ต้องบอกว่าได้รับเสียงชื่นชมอย่างมากสำหรับทีมวอลเลย์บอลหญิงไทย ที่แม้จะแพ้ให้กับทีมญี่ปุ่นในการแข่งขันลูกยางเนชั่นลีก 2025 สัปดาห์ 2 ที่เขตบริหารพิเศษฮ่องกง เมื่อวันพุธที่ 18 มิถุนายนที่ผ่านมา โดยในเกมทัพนักตบลูกยางสาวไทยเป็นฝ่ายออกนำไปก่อน 2-0 เซต แต่สุดท้ายแพ้ไป 2-3 เซต ซึ่งต้องบอกว่าถือเป็นผลงานที่ดีกับการเจอกับทีมที่ไม่เคยเสียเซตให้กับคู่แข่งทีมไหนในปีนี้ ซึ่งแม้จะไม่สามารถเก็บชัยเหนือลูกยางสาวแดนปลาดิบ แต่ก็ถือเป็นการเก็บ1แต้มที่สำคัญ เพื่อลุ้นต่อในเกมที่เหลือทำอันดับอยู่รอดในเนชั่นลีกต่อไป อย่างไรก็ตามหลังจบเกมยูฟ่าดลพรสินโพ นักวอลเลย์บอลสาวไทย ที่ลงมาทำ4คะแนนในเกมนี้ ถึงกับร้องไห้ด้วยความผิดหวังในห้องแต่งตัวชี้ทำผลงานได้ไม่ดี จนมีส่วนทำให้ทีมพลาดโอกาส อยากจะช่วยทีมให้ได้มากกว่านี้ ตอนซ้อมมันดีกว่านี้ แต่นี่ในเกมมันแย่มาก ก่อนที่เพื่อนในทีมจะให้กำลังใจบอกว่าไม่แย่ไม่แย่ อยากชนะเหมือนพวกพี่ๆ แต่หนูไม่สามารถช่วยได้ในบางจังหวะ มันคิดไปแล้ว แต่มันทำไม่ได้ มันก็เลยเสียโอกาสทำให้ทีม ก่อนที่ทางโค้ชอ๊อตเกียรติพงศ์รัชตะเกรียงไกรจะปลอบใจว่าไม่เป็นไรฝึกซ้อมกันไป ใจเย็นๆ สำหรับเกมต่อไปในสัปดาห์ 2 นักตบลูกยางสาวไทยจะลงสนามพบกับอิตาลี ทีมอันดับ1ของโลก ที่เดินหน้าชนะรวด 5 นัด ในวันพฤหัสบดีที่ 19 มิถุนายน 2568 เวลา 16 นาฬิกา ก่อนเกม โค้ชอ๊อตหัวหน้าผู้ฝึกสอนทีมชาติไทย ได้ตัดสินใจประกาศรายชื่อ 14 ผู้เล่นชุดที่จะลงทำการแข่งขันในวันนี้ออกมาเป็นที่เรียบร้อย ซึ่งรายชื่อของชัชชุอรโมกศรี ดาวตบตัวเก่งที่มีอาการบาดเจ็บ ก่อนเรียกใช้กนกพรแสงทองเข้ามาติดทีมแทน สำหรับรายชื่อ 14 นักกีฬาวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยเกมพบทีมชาติอิตาลี มีดังนี้ เซสเตอร์ พรพันธ์เกิดปราด ณัฐนิชาใจแสน กนกพรแสงทอง หัวเสา อัชราพรคงยศ ดลพรสินโพ วริตาศรีทาเลิศ ศศิภาพรจันทวิสูตร บอลเร็ว ทัดดาวนึกแจ้ง หัตถยาบำรุงสุข วิมลรัตนพันธ์ บีหลัง พิมพิชยากกรำ ธนชาสุขสด ตัวรับอิสระ ปิยนุชแป้นน้อย กัญญารัตน์คำวง หมดเวลาแล้วสำหรับจับข่าวกีฬาในวันนี้ หากคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องจับข่าวเล่าเรื่องของเราด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ